ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง1พฤศจิกายนโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ก็ แนวทาง2ตัวล่างตรอง ท่านก็แบ่งปันคู่ล่าง 01 02 06 08 09 81 82 86 8 8 8 9 91 92 96 98 99 รวม15ชุด รวม15ชุดเป็นแนวทาง 2ตัวล่างนะ ต่อไปครับผมใบนี้ปอปอ10หน่วย แบบ5ตัว ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับฝั่งซ้ายไปขวา5ตัว 7 1 4 5 3 7 1 4 5 3 เบ่งปัน5 5ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับชุมแพ เบ่งปันแนวทางวิ่งล่าง2ตัว ท่านก็ เบ่งปัน09อดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็ เบ่งปัน09เบ่ง ปัน2ตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่เบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ไปต่อกันครับใบนี้ เด่นสอนอบนชน10หน่วยบนชน ท่านเจ๊ฝนคนโคราช เบ่งปันทาน10หน่วยบนชน1 2 7 9 1 2 7 9นะ0 1 2 3 7 9และก็1 2 7 8 9 0 1 2 7 9นะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ครับเจ๊ฝนคนโคราชแนวทาง10หน่วยบน แบบ5ตัวนะท่านก็ แบ่งปัน1 2 7 8 9 1 2 7 8 9นะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 2 7 8 9นะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผม ท่านนี้ เด่นบนล่าง บันนี้มีรัก เบ่งปัน1เบ่งปัน2เบ่งปัน3นะ1 2 3เบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางขอบคุณมาก บ้านนี้มีรัก เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ เจ๊ฝนคนโคราช ท่านก็แบ่งปัน 3สูตรนะท่านนะ3สูตรนะ อดีตผ่านไหมเอ่ย5 6 7 8ผ่าน 0 1 2 5ผ่าน 8 9 0 1ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ6 7 8 9 3 4 5 8แล้วก็7 8 9 0ก็ แบ่งปัน3สูตรนะแนวทาง10หน่อย ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ก็ บ้านนี้มีรัก แนวทางดับ10บน ท่านก็แบ่งปันดับ0แล้วก็ดับ0นะท่านดับ2สูตรนะ ดับ2สูตร ก็ แนวทางที่แล้วก็หลุดนะหลุดไปข้างขวา แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับโชน0 0นะ ดับ10บน ดับ10บนนะ บันนี้มีรักเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เจ๊ฝนคนโคราช แนวทาง10หน่วยบน ท่านก็แบ่งปัน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูล เจ๊ฝนคนโคราชนะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับบนทุหลัก แนวทางดับบนทุหลัก เบ่งปัน2ตัวดับนะ เราไปชมกันเลยนะ อดีตก็ดับผ่านนะท่านผู้ชมนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งละตัว แนวทางที่ผ่านมาสรุปผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ เบ่งปัน6 0นะท่าน เบ่งปันดับ6แล้วก็0นะ6แล้วก็0นะ เบ่งปันดับ2ตัวเป็นแนวทาง ดับรสน ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้แนวทางหลักร้อย ดับเหลือเด่นนะ ซูมก่อนนะท่านผู้ชมท่านก็ หลายสุดนะหลายสุดดับหลักร้อย ดับเหลือเด่นนะดับไปแล้ว6ตัว เหลือ4ตัว ก็ เหลือ1 4 6 8 1 4 6 8นะเหลือ4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หลักสิบ หลักสิบ ท่านก็ แบ่งปัน0 1 2 4 7 0 1 2 4 7นะ แบ่งปัน5ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางหลักสิบบนไปต่อกันครับผมใบนี้ ตอนนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยบนนะ แบ่งปันที่1 2 5 8 9 1 2 5 8 9นะ ท่านก็แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง หลักหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางคู่2ตัวนะท่านก็ แบ่งปัน61 71 81 91 01 62 72 82 92 02 67 73 83 93 03 64 74 84 94 04 65 75 85 95 05ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆครับนะข้อมูลแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน วิ่ง8กับ9 8 9 90 80 92 82 96 86 98 87แล้วก็092นะวิ่ง9วิ่ง8 9 1 9ชุดเดียว092แล้วก็รวมชุด2ตัวด้วยนะท่านก็ แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วยนะแบ่งปันแนวทาง10หน่วย เราไปชมแนวทางหลัก10นะท่านก็ แบ่งปัน2 2 3 5นะ แนวทางหลัก10แล้วก็ แนวทางหลักหน่วย ท่านก็แบ่งปัน3 4 5 6 3 4 5 6นะ แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทางขอบคุณจริงๆข้อมูล 19นะ19เจ้าของแนวทาง จับคู่ก็23 24 25 26 33 34 35 36นะท่านผู้ชม53 54 56 66นะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ Likit ท่านก็ เบ่งปัน90 92 02 93 03 94 04 95 05แบ่งปันรวม8ชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน2ตัว วิ่ง2กับ3 2และก็3นะ2และก็3แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทางขอบคุณจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ เราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่นะคลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณเลยก็ขอสวัสดีครับผม